mombie
เรามาลองดูอาหารที่มันทำให้
อาหารที่ทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดมากน้อยขนาดไหนไหนลอง
น้ำตาล ใช่ใช่อันดับแรกอาจจะต้องชวนคุณแม่มองก่อนนะคะเป็นภาพง่ายๆที่คุณแม่ที่กำลังควบคุมคาร์โบไฮเดรตเราใช้คำนี้ดีกว่านะคะไม่ใช่เป็นการควบคุมอาหารนะ
ครับ ครับคาร์โบไฮเดรตเลือด
เวลาที่คุณแม่ห้ามเข้าใจผิดว่าการที่เราเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยเราจะต้องลดอาหาร
ครับ ไม่ใช่ลดทุกอย่าง
เราจะต้องคล้ายๆเหมือนการ diet ตอนที่ไม่ท้อง
ตอนครับ
ผิดกันคนละ concept
ครับ
สิ่งที่เราอยากให้คุณแม่ควบคุมคือทานให้มันเหมาะสมให้มันหลากหลายแล้วก็ให้ครบทุกมื้อ
ควบคุม ครับ ครับ
นะคะความยากมันอยู่ตรงนี้ค่ะการที่เราจะควบคุมน้ำตาลได้เราต้องควบคุมอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างอันนี้เป็น key สำคัญแล้วก็ถ้าคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างเริ่มมี3หมวดนะโบพูดกว้างๆคือหมวดข้าวแป้งน้ำตาล1นะหลักๆนะที่เรากินกันอยู่ในชีวิตประจำวันอันที่2คือผักที่มีหัวผักที่มีหัวคืออะไรคะ
ข้าวแป้งน้ำตาล ครับ มัน
potato ที่เราชอบกินกันถูกต้องแล้วก็มันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นผักที่มีหัวแล้วก็ผลไม้
potato ผลไม้
ผลไม้เนี่ยสำคัญเลยนะแม่บอกสบายใจมากเลยกินผลไม้
อื
หมอค่ะกินเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยค่ะเอาจริงนะคะข้าวก็กินไม่ค่อยเยอะค่ะกินอะไรคะคุณแม่ค่ะคุณแม่บอกสามีซื้อลำไยมาฝากก็คือถ้าโลนึงก็คือนั่งกินทั้งโล
ม อื ม
แม่จ๋าก็คืออันนั้นทานเผื่อไป3วันแล้วด้วยจริงๆนะเพราะนั้นน้ำตาลมันจะเพิ่มสูงมากเนี่ยหมวดเนี้ยเป็นหมวดที่
คน
challenge เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีผลแต่จริงๆมันเป็นคาร์โบไฮเดรต
ลูกคนแรกผมเนี่ยภรรยาเกาะติดร้านรถเข็นผลไม้เลย
ค่ะ
มีความเชื่อว่าถ้าเกิดกินผลไม้แล้วคิดว่าน่าจะได้วิตามินลูกได้ผิวสวย <laughs> จริงๆแล้วเป็นยังไงครับไหนขอดูทีมงานผลไม้หน่อย
คุณพ่อคุณแม่ผิวสวยปะล่ะ
ไม่พ่อแม่ก็สวย
พ่อคุณพ่อคุณแม่ผิวสวยลูกออกมาขาวทีเดียวเพราะฉะนั้นกรรมพันธุ์ค่ะ
โอ้ก็ สวย ครับ
เมื่อกี้แป้งข้าวน้ำตาลเนาะผลไม้นะคะอันที่3คือนม
ผลไม้ นมด้วย
ก็นับเป็นคาร์โบไฮเดรตเช่นเดียวกันนะ
กินได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆความยากอะเวลาที่คุณแม่ที่ถึงขั้นที่จะต้องแบบควบคุมอาหารแล้วเนี่ยคุณพยาบาลหรือคุณหมอจะแนะนำว่า
ข้าวแป้งน้ำตาล ครับ
วันหนึ่งเนี่ยน้ำหนักตัวคุณแม่ประมาณนี้นะ
ครับ
เขาจะมีสูตรคำนวณถ้าใครอยากรู้อาจจะติดตามเพจต่อนะ
ครับเดี๋ยวไปดูที่มัมมี่คลับนะครับ
โบค่อย บอกสูตรคำนวณ
จับท้องคุยกันเดี๋ยวอาจารย์โบจะมาโพส
สมมติว่าถ้าน้ำหนักตัวเท่าโบเนี่ย
ให้ ครับ
BMI โบปกติ
ครับ
แล้วก็เขาจะคำนวณ ideal body weight ถ้าน้ำหนักเขาเรียกว่าดัชนีมวลกายมาตรฐานนะคะ
จะทำไปครับ
แล้วก็ของโบเนี่ยจะสมมติกินของโบเนี่ยกินได้ประมาณสัก 1,700 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตโดยปกติคนเราจะกินเป็น
กิโลแคลอรี่
50% คือครึ่งหนึ่งของกิโลแคลอรี่ที่เรากินต่อวัน
ครับ ครับ
เท่ากับว่าโบต้องหาร2ใช่ไหม
800กว่า
เท่าไหร่นะ
800กว่า
แปดสมมติ800เพราะฉะนั้นโบจะกินตัวคาร์โบไฮเดรตได้แค่800กิโลแคลต่อวัน
800กิโลแคลอรี่ครับ
ทีนี้พี่พยาบาลหรือคุณหมอเขาจะช่วย นักโภชนากรเขาจะช่วยคำนวณให้ว่า800 กิโลแคลอะ
800 มันกินได้ขนาดไหนอาจารย์ 800กินข้าวได้กี่ช้อน
เท่ากับกี่ส่วนแม่นแล้วถูกต้องเราจะให้คนไข้แบกเครื่องชั่งว่ากี่กิโลแคลหรือว่า
กี่ส่วน วันเดียวกันนี้ก็คงจะ
ต้องฉันต้องดูฉลากข้างไอ้นี่ฉันก็จะกินได้แต่อาหารในร้านสะดวกซื้อเท่านั้นแต่ว่าในชีวิตประจำวันฉันต้องทำกินเองหรือฉันต้องซื้อตลาด
วัดลำบากนิดนึงนะ ครับ คำนวณคงจะไม่สะดวกเท่าไหร่อาจารย์
มันคำนวณแคลอรี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะเขาก็จะแปลงมาให้คุณแม่ว่าคุณแม่คะน้ำหนักคุณแม่ประมาณนี้นะคะคุณแม่กินอาหารได้10ส่วนต่อวันนะ
อืม
10ส่วนต่อวันกินคาร์โบไฮเดรตได้10ส่วนต่อวันคาร์โบพูดถึงคาร์โบไฮเดรตนะ
ครับ ครับ
10ส่วนต่อวันมีอะไรบ้างคุณแม่โดยปกติคนท้องอ่ะเราจะแนะนำให้กิน3มื้อหลัก3มื้อย่อย
ครับ
3มื้อย่อยโดยปกติเราให้กินประมาณแค่ส่วนหนึ่งมื้อย่อยนะอย่างเช่นนมกล่องนึงขนมปังแผ่นนึงอันนี้เป็นมื้อย่อยทีนี้ตามที่บอกคือแล้วแต่ตัวน้ำหนักพื้นฐานของแต่ละคนว่าคุณแม่เขาจะกินได้ประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันที่อาจจะคุณแม่ที่เป็นเบาหวานอยู่อาจจะต้องใส่ใจนิดนึงว่าถ้าน้ำตาลสวิงหรือคุมยากอะค่ะอาหารจำพวก
เดี๋ยวก่อน 13 ครับ อ่ะ
บางทีเราไม่ได้ concern ว่ามันจะมีน้ำตาลหรือเปล่าหรือกินปริมาณเท่าไหร่อันนี้มีผลต่อการคุมน้ำตาลแน่ๆเลย
อืมครับ
นะคะ